ปุ้ยรู้จักพี่ไหมปุ้ยเอ้ยขวางทางพี่ได้เหรอโดนตบซะละมสมน้ำหน้านะพี่ปุ้ยเนี่ยตมน้ำหน้าพี่ปุ้ยเนี่ยสมน้ำหน้าไม่รู้จักพี่เสือใหญ่ซะแล้วโดนตบเนาะ ที่ตบให้อะเนาะเออไม่รู้เรื่องงอนเดินหนี้พึบพืบพบและนะ้ว่ะจะไปไหนเนี่ยอ๋ออจะเข้าบ้านอีกแล้วเสือใหญ่จะเข้าบ้านอีกแล้วโอ้ยเป็นขีค่ะต้องไปเปิดประตูให้ท่านเนาะท่านจะเข้าบ้านแล้วครับอือหือ ข้าต้องเปิดประตูให้เนาะเอาโอ้โหพี่ข้าต้องเปิดประตูให้ท่านจะเข้าจะออกท่านไปละท่านไปละไ,ปไกลละกินอีกละไปหาถ้วยชามอีกละ